สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ สรพ.6 รายงานโดยนายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ผลการปฏิบัติงานวันที่ 27-31 พฤษภาคม 2567 สรพ.6 รับคำร้องจำนวน 8 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 8 คน เป็นเงิน 319,071 บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้สิทธิตามกฎหมายจำนวน 8 ราย ลูกจ้าง 8 คน เป็นเงิน 243,377 บาท วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็น ร่างพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ และร่างพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ทราบถึงหลักการ เหตุผล และเนื้อหาสาระของพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ และพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ซึ่งเป็นกฎหมายหลักที่ให้ความคุ้มครองแรงงาน กิจกรรมแรงงานสัมพันธ์ ทั้งในภาคเอกชนและภาครัฐวิสาหกิจ โดยได้มีการปรับปรุงบทบัญญัติในหลายส่วน อาทิขั้นตอนการเจรจาต่อรอง หลักเกณฑ์ และวิธีการจัดทำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง วิธีระงับข้อพิพาทแรงงาน เป็นต้น เพื่อให้มีความเหมาะสมกับสภาพการทางเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน และสอดคล้องกับอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 87 ว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคม และการคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว และอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 98 ว่าด้วยสิทธิในการรวมตัวและการร่วมเจรจาต่อรอง ผู้ร่วมเข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยคณะกรรมการขับเคลื่อนการให้สัตยาบันอนุสัญญาฉบับที่ 87 และฉบับที่ 98 คณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้สัตยาบันอนุสัญญา ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ฝ่ายนายจ้าง และผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวน 180 คน ณ ห้องวอเตอร์เกตชั้น 8 โรงแรมอมารี กรุงเทพ ในการนี้นางสาววัชรีเสมคำ ผอ.สรพ.6 ได้มอบหมายให้นายจตุพรแก้วศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมงานสัมมนาดังกล่าว เวลา 13:30 น.นางสาววัชรีเสมคำ ผอ.สรพ.6 ได้ประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 ซึ่งการประชุมครั้งนี้มีประเด็นสำคัญได้แก่ติดตามผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2567 และมอบหมายงานแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่อีกทั้งได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานหลักในแต่ละด้านให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ พร้อมให้ข้อเสนอแนะการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานอีกด้วย สรพ.6 สร้างการรับรู้จำนวน 2 เรื่อง 1. เลิกจ้างหรือไม่ พิจารณาเฉพาะการบอกเลิกจ้างด้วยวาจาหรือหนังสือไม่เพียงพอ ต้องพิจารณาเจตนาและการกระทำของนายจ้างประกอบด้วย 2. ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาแล้ว แม้ไม่เรียกร้องก็ไม่หมดสิทธิ์ ผ่านช่องทาง Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 มีผู้ติดตาม 1,596 คน ผ่านช่องทาง LINE แอปพลิเคชันจำนวน 13 กลุ่ม สมาชิกจำนวน 1,121 คน ผ่านช่องทางเว็บไซต์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 มีผู้เข้าชมจำนวน 5,474 ครั้ง นายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการรายงาน ผู้ที่สนใจสามารถคลิกรับชมรับฟังข่าวสารได้ทางโทรศัพท์ LINE Facebook และ YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6